ขอกราบสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนลุยงานนะครับผม คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้คนชนบทได้ปิ้งปลาข่อใหญ่นะครับผม น้องเอ้ย แล้วก็มีแจ่วบักพริกผงนะครับผม <laughs> แล้วก็ข้าวเหนียวก็ใหม่หอมๆคือเก่าครับผม ยังใหม่อยู่นะครับผม ช่วงนี้ครับผม มาแซ่บๆคนชนบทครับ แต่ว่าก่อนอื่นคนชนบทก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทได้เด้อครับผม มาครับ แซ่บๆคนชนบทครับ โอ้ น้อง คักแล้ว เนื้อหวานนี่ครับพี่น้องครับ แซ่บแล้วครับพี่น้องครับ ทางบ้านพี่น้องได้หยังกินน้อครับ นี่ครับ มื้อนี้คนชนบทปิ้งปลาข่อเด้อครับผม ปลาข่อใหญ่ กล้องสั่นแหน่ก็เลยพี่น้อง กินไปนำกับเว้าไปนำนะครับผม คือเก่าคือเดิมครับ <laughs> คนชนบท บรรยากาศแจ่มใสครับมื้อนี้ ถ้ามักถ้าชอบคนชนบทก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้คนชนบทแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ ก้าง <laughs> ปลาตัวใหญ่แห่งก้างใหญ่นะครับผม <laughs> หย่ำต้องระวัง ข้าวเหนียวหอมๆนะครับ เนื้อบางๆนะครับ ต้มเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปลาข่อตัวนี้จังซี่เนาะ ฝานตอนบางๆ ต้ม ปิ้งก็แซ่บคือกันนะครับ ต้องระวังกากเลยพี่น้อง ครับ กินไปนำกับเว้าไปนำคือเก่า ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ เนื้อหวานดีพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เนื้อก็หวานครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผม คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ